นะครับโอเคเยี่ยมมากเลยเอาเอ็นข้างหลังเอ็นจะมาทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับในช่วงของเสวนา ก็จะได้สอบถามแล้วก็
ไม่ยากและพร้อมที่จะช่วยประสานงานภาครัฐหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป อย่างที่ท่านผอ.พูดเมื่อกี้นะว่าการพ่นยาฆ่าเชื้อโรคโควิดทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาอย่างที่พวกท่านเห็นนะครับด้วยความรักและความห่วงใย เข้าไปทุกที่แม้กระทั่งเจอ โรคโควิดอย่างพวกท่านหลาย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 ท่านคงรู้ว่าครอบครัวผมก็โดนมาก่อนเพราะอะไรผมถึงเข้าไปตรงนั้นเพราะด้วยความเป็นห่วงประชาชนในพื้นที่เขต3ยกตัวอย่างแม่หลวงนุ้ยนะครับผม โสรยาเนี่ยผมก็เข้าไปหาแล้วพ่อกำนันบัวชุมก็คือบิดาของท่านนะครับผมก็เป็นอดีตกำนันนะครับ ไปแจกของถุงยังชีพที่หมู่บ้านกักตัวหลายตำบลพอสมควรโดยประสานงานกับแม่หลวงนุ้ยด้วยความรักและความเป็นห่วงเดี๋ยวก็กิ่งอำเภอแม่ออนหรือว่าอำเภอแม่ออนสันกำแพงอย่างที่พวกท่านเห็นทำไมผมถึงต้องเข้าไปตรงนั้นทั้ง ที่ชีวิตผมไปลักษณะที่ว่าเสี่ยงกับเสี่ยงแต่สถานการณ์ตรงนี้แต่ในความคิดอุดมการณ์ของผม อยากจะช่วย อย่างที่ท่านเห็นนะครับอยากจะช่วยมีอะไรเราช่วยเหลือกันทุกอย่าง ไม่ว่าจะเราไม่แบ่งสีเราไม่แบ่งวรรณะ ที่ผ่านมาขออนุญาตนะครับผมยกตัวอย่างเกษตรกร ปรึกษาฝนทิ้งช่วงหน้าแล้งผมนั่นแหละเข้าไปกับกรมจักรวาลไปขอฝนหลวงที่เชียงใหม่มาให้พวกท่าน พวกท่านหลายคนคงทราบคงรู้ครับ ทำฝนหลวงให้กับหมู่บ้านทำหมู่หลวงให้กับอำเภอสันกำแพงแม่ออนดอยสะเก็ด น้ำไหลหลากเข้ามานี่แหละพื้นที่ของอำเภอสันกำแพงแห้งแล้งเพราะมันเป็นปลายน้ำครับผมเรียนถามท่านชัยศิลป์ประธานเครือข่ายลุ่มน้ำกวงท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะเปิดประตูน้ำให้เปิดประตูน้ำได้7 วันมันไม่พอนะครับท่านเพราะว่าสันกำแพงตำบลบ่อค้างมันเป็นปลายน้ำ กับเกษตรกรในพื้นที่เขต3ที่เขื่อนแม่กวงอุดมธาราอีกเราก็ทำฝนหลวงเหนือเขื่อน ก็ได้หมู่บ้านร้อยพ้อหมู่บ้านที่พวกท่านมาตรงเนี้ย ที่ผมเข้าไปหาผู้พิการสองท่านนะครับผู้พิการสองท่านอยู่กับหนึ่งครอบครัวอยู่สองคนพ่อลูกพิการนะครับผมก็ช่วย ภาครัฐ ลงมาประสานงานให้มาดูแลนะครับก็มอบของใช้อุปโภคและบริโภคครับ แล้วก็ที่มีความภูมิใจที่เป็นประจักษ์มากที่สุดก็คือช่วยฟักทอง คุณจักรวาลก็บอกว่าในนามผมเป็นลักษณะผอ.บูเฮาเชียงใหม่เขต3ฟักทองร้องตลาด โดนกดขี่เรื่องราคา ผมก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครก็อยากจะช่วยจิตใจมันอยากจะช่วยอ่ะใจมาก่อนครับผมยังไม่รู้ช่องทางกูจะทำยังไงโทษทีนะ จะทำยังไงจะช่วยคนพิการโทษทีจะช่วย ผู้พิการเชียงใหม่ได้กรณี เป็นเกษตรกรปลูกฟักทองล้นตลาดแล้วถูกพ่อค้าคนกลางกดราคา คิดมีอย่างเดียวว่าสงสารทั้งที่ตัวเองยังไม่รู้ว่าจะหาช่องทางยังไง ก็โทรปรึกษาท่านผอ.ผอ.ก็มีในความคิด ไปประสานงานกับห้างแมคโครณปัจจุบันนี้ได้ส่งของให้กับห้างแมคโครถึงปัจจุบันนี้ก็มีความภาคภูมิใจ
ส่วนหนึ่งต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งก็คือท่านวิชิตนะคะท่านวิชิตที่กลิ่นทองนะที่ท่านช่วยเหลือลงพื้นที่อย่างเต็มที่ตอนที่เกิดโควิดในชุมชนท่านนำฟักทองที่ได้รับจากผู้พิการนำลงพื้นที่มาโดยตลอดซึ่งทางของตำบลของ พี่เนี่ยก็ได้รับท่านก็ดูแลตลอดเรื่องของหน้ากากต่างๆท่านลงพื้นที่คอยดูแลช่วยเหลือแล้วก็ให้กำลังใจมาตลอดต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะและต้องขอ